สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องศักดิ์ นรินทร์จะมาทดลองนะครับผมทำ หอกลั่นน้ำมันจากถุงพลาสติกนะครับ เพราะว่างานทดลองนี้ชอบมากเลยนะครับ ชอบทำว่าเขาจะได้ ออกมาเป็นน้ำมัน ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมก็ ทดลองครั้งแรกครับผมตัวนี้ก็ผมก็ใส่ ถุงพลาสติกเข้าไป นิดหน่อยนะครับไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะเพราะว่าทดลองตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ เข้าไปเยอะกลัวเขา ไม่ตอบสนองนะครับผมตอนนี้ก็ เริ่มนะครับ เริ่มกันแล้วครับผม ก็สังเกตว่าที่ปลายปล่องนะครับก็จะมี เริ่มมีแก๊สออกมานะครับจุดไฟก็ติดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเผาไปนะครับ เริ่มเผาไปได้แป๊บหนึ่งเขาก็จะมี กลิ่นแก๊สออกมานะครับแล้วก็จุด ไฟเผาทำลายได้เลยนะครับผม เขาจะมาเป็นรอบๆนะครับเพราะว่าของผมนี่ จะไม่ได้ใช้ เป็นน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันพืชอะไรเก่านะครับของผมใช้ฟืนนะครับ ใช้ฟืนก่อเอาก่อนนะครับผม เพราะว่าฟืนมีเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยต้องใช้ฟืนก่อน สังเกตว่าจะมีก๊าซออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลอง ทดสอบดูนะครับว่าเขาจะมี น้ำมันออกมาให้เราหรือเปล่านะครับ ตัวที่ทำไว้ก็เจอเป็น3หัวกันนะครับ2หัวกันนะครับก็จะมี น้ำมัน3แบบนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะออกมากี่แบบนะครับตอนนี้ก็ เริ่มจะ ทดลองดูครับตัวนี้ ตัวล่างสุดก็จะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ลองเปิดออกดูนะครับผมว่าเขาจะ มีน้ำมันออกมาหรือเปล่านะครับ พอทำไปได้ นี่นะครับเริ่มมีน้ำมันออกมาแล้วครับผม เริ่ม หยดออกมา ได้หน่อยหนึ่งนะครับผมก็จะลอง ออกมาแล้วนะครับผม ก็จะมาลองจุดไฟดูครับว่าจะเป็นน้ำมัน จริงๆหรือเปล่านะครับนี่ครับสีของเขาจะออกมาแบบนี้นะครับ ตัวด้านล่างก็เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ลองดูครับ ว่าเขาจะ จุดไฟติดหรือเปล่าถ้าไฟติดก็แสดงว่ามีน้ำมันจริงๆนะครับอันนี้ ไม่ติดนะครับ จุดครั้งแรกไม่ติดนะครับก็เดี๋ยวลอง น้อยไปหรือเปล่าเทให้หมดเลยนะครับแล้วก็จุดไฟใหม่นะครับเขาจะติดหรือเปล่า นี่ครับติดขึ้นมาเลยนะครับผมก็แสดงว่า ได้ผลนะครับนี่คือทดลองครั้งแรกนะครับได้ผลเลยนะครับผมตัวนี้ก็ผมเพิ่งเริ่มทำนะครับ ทำไปครั้งแรกก็ ติดไฟเลยนะครับอันนี้ก็คือแสดงว่า ได้ผลจริงๆนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้ก็ตอบสนองดีเลยนะครับเพราะว่าใช้จาก พวกเศษ ถุงพลาสติกนะครับที่ไม่ใช้แล้วนะครับผมตัวนี้เราก็ เอามา เผาทำลายนะครับผมแล้วก็ได้ น้ำมันไว้ใช้นะครับ ผมใช้ ถุงพลาสติก ใส่เข้าไปก็ประมาณ1กิโลกว่าๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะเพราะว่าทดลอง รอบแรกก่อนนะครับผมไม่ได้ใส่เต็มถังนะครับ จริงๆถังใบนั้นก็200ลิตรก็ใส่ได้เยอะนะครับ เราจะสังเกตดูว่า มีถุงเยอะเลยนะครับผมไม่ได้ใส่หมดใส่เข้าไป นิดเดียวนะครับก็แสดงว่าทำได้จริงๆนะครับผม ถ้าท่านใดอยากทดลองทำก็ลองทำดูนะครับ ก็ได้ผลจริงๆนะครับผมได้เป็นน้ำมันออกมาใช้จริงๆนะครับ ท่านใด ถ้าสงสัยยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบให้นะครับว่า ทำแบบนี้แล้วมันได้ผลหรือเปล่าไม่ได้ผลนะครับของผมก็ ไม่ได้เป็นฝาถังแบบ ล็อกนะครับของผมก็ใส่เข้าไปตรงเปิดนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าทำได้จริงๆแล้วก็ค่อยต่อยอดเอานะครับผม ยังไงท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ